ครับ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  มีหมาแดนด้วยเหรอ
ถามพ่อมึงดูดิ
อ่ะโทษครับโทษ โอ้ยเหี้ยเกมนี้ไปก่อนเลย เบื่อละไอ้สัตว์ ยิงเออแดกไว้ตรงนี้แหละ เป็น Roblox เลยมันกว่าอีก กดไหนอ่ะ นี่เหรอ นี่เหรอเดินป่า แมปไหนอะครับ แมปไหนอะ เอ้ยฮัลโหลแมปไหน แอดเทียอะไรรับไม่เป็นแมป แมปไหนครับ เนี่ยเหรอ สร้างส่วนตัวผมทำไม่เป็น แมปไหนอะครับแมปไหน
ชื่อแมปเมาจาว่าค่ะ
หมอเจ้าว่ามีเขียนว่ายังไงอะ M O U N T เนี่ยเหรอ แมปเฮียอะไรเนี่ยพี่โหลดกับน้อง ต้องกดออกไหมนี่ เฮิบเฮิบเฮิบ ไปไงนี่ ฮัลโหลฮัลโหลน้องไปไงน้อง
ใครเฮิร์บวะ
น้องไปยังไงอะ อะไรเนี่ย เฮิบ มาไงนี่ จะตกใจ ครับครับครับ มีหมาแดนด้วยเหรอ
ถามพ่อมึงดูดิ
อ่ะโทษครับโทษ ครับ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 
คนไรแม่งเฮิร์บยันแมปผี
ก็มันเปิดเพลงมาเนาะ ไหนก็ไม่เห็นผีสักคนเลยน้อง
ผีหนีหมดแล้วพี่ได้ยินเพลงอ่ะ
มีหมาแดนด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไดโนเสาร์ยังมาเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอร่อยจะขวางทางได้ไหมครับเฮียอย่าโดนส้นตีนนะใครขวางทาง
อ๋ออ๋ออ๋อกูตกกูตก
ปื้อชิบหายเฮียเฮีย
ออกไงนี่ไปทางไหนนี่น้องเฮ้ยไปไงนี่
ตามมาตามมาตามมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขอเคหน่อยดิขอเคหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วรู้เสา
หมดอะไรอ่ะหมดอะไร
มีลาบูบูไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเพื่อนกูเคี้ยวไปตาย
เดี๋ยวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เฮ้บเฮ้บ
เอาไปยาวไปยาวไป
เสียงนกเขากันไหนมันขันเวลานี่วะ
นกคุมหลีดิเฮีย
เป็นไงต่อนะ
เราอย่าขวางทางนะครับใครขวางขวางทางโดนส้นตีนนะใครขวางทางผมอะ
นกก็ไหนร้องวะไอ้เหี้ย
เคี้ยวหนมไปเปล่า
นกคุมหลี
ฮัลโหลน้องผมเคี้ยวไอ้ลาบูบูไปตายอ่ะเป็นเพราะอะไรครับอุ้ย
ลาบูบูบูดหรือเปล่า
เอาแล้ว
เฮียลงไปไหนนี่เฮีย
แป๊บนึงเฮียลืมของไว้
เอาแล้วเอาแล้ว
คือกลัว
เฮียทำดิ
เฮ้ยไอ้ไดโนเสาร์ไปก่อนดิ
อยู่ด้วยกันไว้ผีมาเหี้ยไม่รู้อะไรปีหนีก่อนนะ
เฮ้ย
ปีหนีก่อนนะเหี้ยปีหนีก่อนนะ
เฮ้ยเปิดเลยจะเปิดดิ
พักเหนื่อยดมเคหน่อยเปล่า
ผีผีผี
ไม่กลัวหรอกผีอ่ะ
เฮียไหว้ก่อนเฮียไหว้มันก่อนไหว้มันก่อนไหว้ก่อน
ไหว้ละ
ต้องมันนะ
ไหว้แม่
เอ๊ะผีดัน
เฮียเขาตีแล้วนะให้ฟังตอนคืนนะระวัง
ข้าลูกเสือ
ไป
ไปไปเราลูกเสือลูกเสือสามัญเฮียไปไป
ไปดิ
ฮัลโหลอย่าขวางทางครับระวังโดนส้นตีนนะใครขวางทางอ่ะ
ตามลงเกณฑ์ไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยกูจะโตกไอ้เหี้ยมึงจะผลักทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใจเคารพขอน้อมนบบาทบง
เฮ้ยอย่าเปิด
กลัว
ไปทางไหนน้อง
ทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
กลัวแม่จ๋า
ไปทางไหนนี่กูไม่ไปหรอกเด้อไอ้เหี้ยหนองพวงอ่ะเฮ้ยเอาดีๆไปดีๆไปขวาดีกว่าในในไดโนเสาร์บอก
ตากลัวตากลัว
ก่อนลงทำมาสักสองโมงเปล่า
ไม่ยินเสียงอะไรเลย
มึงใจเย็นมึงจะเบียดกันดิ
นั่นไดโนเสาร์มึงไม่กลัวเลยเหรอ
เดินเข้าแถวดีเดินเข้าแถวเรียงหนึ่งดิ
เขาแถวหาพ่อเหรอ
เดินเข้าแถวดีควาย
ไดโนเสาร์กินน้ำถ้ำเหรอ
ไปกับกูข้างนอกก่อนเปล่า
มันเขียนว่าอะไรวะเนี่ย
ไดโนเสาร์กินแม่แหม่มครับผม
แม่พ่อมึงอะ
แม่พ่อมึงไง
ไปดีกว่าแหม่มเหี้ยอะไรเนี่ย
มาแล้วอย่าด่าพี่มาลีอย่าด่าพี่มาลี
มึงให้หัวหน้านำดิให้หัวหน้า
กูไม่เห็นผีสักคนเลย
ไอ้ดมก่อนนี้
มึงให้หัวหน้าหมู่ดำดิ
พวกมึงอย่าด่าพี่มาลีไอ้เหี้ยพูดดีๆกับพี่มาลี
ไอ้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไปดิ
ให้พี่ตานำให้พี่ตานำให้พี่ตานำ
ไม่พูดดีๆกับพี่ตาเด้อ
เอากูบอกให้พี่ตานำกูมีคุยอะไรเปล่าเยี่ยมเรากับกูเปล่านอกไอ้ควาย
เฮ้ยใจเย็นๆนะ
ช่วยผมด้วยมันจะมีคนนัดจบผมพี่ตา
ใจเย็นน้องเอากันเลย
อย่าเอาห้ามดิพี่
เฮ้ยพี่
เจเจเจ
ไอ้มาลีโคตรตัวอ้วนนี่ยังไม่
อ้วนแม่มึงอะ
เว้ยเฉยเว้ย
ต่อไปมีผีต่อไปมีผีจริง
กูไม่กลัวหรอก
แม่มึงแม่มึง
จริงเปล่าพี่
นักรบไอ้หงอกคงนำนำดิ
จริงที่พี่มาลี
ไอตัวใครแม่งเหม็นเปรี้ยววะไอ้เหี้ย
พ่อมึงอะเหม็นพ่อมึงอะ นำดิ
อย่าผลักได้ไหม
รู้บอก
เดินนานเหงื่อ
พ่อมึงจริงพ่อจริงแม่มึงมึงจะมา
เอา
อะไร
แล้วแล้วพ่อพ่อมึงอะ
เฮ้ยเบียด
ไปหนีดิ
โอ้กูตกเลยเว้ย
หนีกันไหนอ่ะ
มึงเนี่ยเบียดกูไอ้
หลบทางรถใหญ่จะเดินหลบทางรถใหญ่จะเดินเลยหลบทางรถใหญ่จะเดิน
หล่อจริงหรือเปล่าครับพี่พี่
พี่มาลี
แม่เหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ชาย
ไม่เห็นเจออะไรสักอันเลย
ยังโอมเหรอพี่ชาย
ไม่มีหรอกผีเราบอกไอ้เหี้ย
เออ
ตายนะร้องเพลงยังงงเลยดิ
ฮัลโหลมึงปิดไฟปิดไฟปิดไฟดิเหี้ยเขาไม่เดินกันหรอกเขาใช้ไฟฉายอะปิดไฟฉาย
ปิดไฟดิปิดไฟดิ
ก็ได้ยินแต่เสียงดนตรีนะ
ตัวเหี้ยเลยเนี่ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
เหมือนกูกลัวผี Roblox ไอ้ควาย
เขาไม่ใช้ไฟฉายกันไอ้เหี้ย
ว่าตัวจีน
ก็ให้มันมันมันอยู่ตรงหน้าว่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดอะไรไม่รู้กูด้วยโดนอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยพี่กู
พี่มาลี
ฮัลโหลปิดไฟฉายดิกูไม่ไม่ชอบไฟฉายเหี้ยกูกลัวผี
ไหนไม่เห็นผีสักคนเลย
ฮัลโหลลูกน้องลูกน้องลูกน้องเดินตามมาดิลูกน้องเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปลุกเพลงลูกน้องตามมาตามมาลูกน้อง
มันมีผีสักตัวไหมนี่พี่กูยังไม่เห็นเลย
ลูกน้องลูกน้องตามมาลูกน้องตามมาเดี๋ยวพี่ดำเองลูกน้องลูกน้องตามมาตามมาเดี๋ยวพี่ดำเอง
เฮ้ยกู
เฮ้ยกูตกไอ้เหี้ยอุ้ย
ไปซ้ายไปซ้าย
เจอกันนะหนองฟาร์ม
ไปซ้าย
เจอกันนะหนองฟาร์มอ่ะ
หนองพวงพี่นะหนองพวงอ่ะ
หนองตามมาลูกน้องลูกน้องตามมาเดี๋ยวพี่นำเองลูกน้องตามมาตามมาลูกน้อง
เล่นเกมกันมีหนึ่งคนที่ตาบอดและหนึ่งคนที่เป็นใบ้คนตาบอดเนี่ยจะเป็นคนผ่านส่วนคนใบ้เนี่ยจะเป็นคนแบบว่าเขาจะเป็นคน
ก็กลัว
จะมาดูครับว่า
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยพวกมึงกลัวผีเหรอ
มีคนตกใจแล้วน่า
ไปดิ
เอาเอาเอา
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่กลัวหรอกผีแล้วบอก
ไปเลยเว้ย
ใครปีใหม่อ่ะ
ที่ล้างเท้าเทวดาเว้ยไปเลยเว้ย
ผีกระแลมผีกระแลม
เว้ยนนท์หัวตึกที่ล้างเท้าเทวดาไปไปไป
เฮ้ย
โอ้ยกูขึ้นของ
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่างนี้ดิ เฮ้ย
พี่พี่น้องพี่พี่พี่
เฮ้ยกูออกเกมนะกูออกเกมนะเขาเป็นคนสุดท้ายกูออกเกมนะ
สวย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 
หัวอีแมม
ใครร้องไห้วะแม่หมอ
อีแมมมาดิ
เฮ้ย
เหี้ย
เออ
กลับมาไงฮะเอากับกูปะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมวเอากับกูปะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ก็มาเดี๋ยวมาเหี้ยตรงนี้เลยปะ
น้องมันจะจบยังเนี่ย
นี่จบไปไหนนะ
พี่มาเลยครับพี่มาเลยครับตามมาเลยครับ
เอาล่วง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 เออเฮ้ย
พี่เดินตามหาโคตรพ่อ
พี่มาลีพี่พี่มาลีกลัวไหมครับพี่
ไม่กลัวน้องไม่กลัวครับ
แต่เมื่อกี้ร้อง
พี่ชาย
แต่เมื่อกี้พี่ร้องนะ
ไม่ได้ร้องบอกมึงไปไหนไม่พอรอกัน
มันอย่าไปตอนมาทางนี้สิมึงโง่จังวะเยอะเออ
ไปร้องก็ไปร้องเว้ยไปเว้ยพี่
มึงเคยเล่นหรอแบบเนี้ย
ครับไม่เคยเล่น
ไม่เคยพี่มันทำ
ผีเหี้ยอะไรเนี่ยยังเหมือนเขากลัวกันไหนเหี้ย
จริงนะจริงนะ
เออจริงนะ
โคตรกากเลย โคตรกากเลย พี่มาลีลงมาครับพี่มาลีลงมาไม่ต้องกลัวพี่มาลีลงมาเลยครับพี่
พี่มาลีเอาที่ขับตัว
ใครมาใครเฮ้ย
เฮ้ย
พี่พี่ผีหลอกผีหลอกนะผีหลอกนะ
ไม่ไม่ใช่ผี ไปดิ
มาสิครับพี่ชาย
ไม่เมื่อกี้ใครใครตายอยู่ข้างหลังอะไอ้ตัวผีหลอกไอ้เหี้ย
เราทำความสะอาด
พี่มาลีนี่หว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยสุสานพี่มาลีไอ้เหี้ย
ตามพี่
แม่งทำเป็นมัมมี่เลย
เหมือนกลัวไอ้เหี้ย
เออเหมือนกลัวเหมือนกลัวไอ้คนป๊อตแต่อย่างกัง
เออกลัวไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ถ้าพี่มาลีได้ซับทำเซิร์ฟนะไอ้เหี้ยมีแต่คนกลัวเฮ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ย
พี่มามาลีไม่กลัววะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าวแค่ผีพี่มาลีตายเหมือนเรา
เออมีอะไรกินบ้าวะไอ้เหี้ย
ไม่กูกูยิงมันหัวเว้ยกูยิงมันหัวเว้ยพวกใต้ตีน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวไหนมันค้างวะแม่ง
ขวาขวา
ไอ้เหี้ยมันว่าปล่อยอย่างวะ
ขวาขวาขวาไปขวาไปขวาไปขวา
มึงถูกไหมเนี่ย
พี่ชายเชื่อใจผมดิ
พี่มาลีพี่เราระวังพี่หัวใจวายตายเด้อถ้าพี่เล่นพวกน่ะ
ไปไม่ได้
กูเล่นกลับมากลับมา
มึงมั่วนี่หว่า
ไปไหน ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ใครหลอกไอ้เหี้ย
เออมึงหลอกพี่มาลีได้ไง
พุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหพวกมึงก็หา
พี่มาพี่มาลีแต่พี่ตายไปเว้ยปกป้องแม่
ถ้าตายไป
ไม่รู้
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีมีผีเต้นรำด้วยเดี๋ยตึง
ตึงเต้นรำเลย
ตรงตึงโต๊ะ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 โต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
เฮ้ยไอ้นี่มาไงอ่ะ
เราทำความสะอาดจิมแม่
บูชายันบูชายันบูชายันพี่ก็ได้
มึงตีกับมันเนี่ยเออดึงเออ เออ
ข้าลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ
เสียงอะไรดังโคตรดังเลย
คนตาบอดรู้เก่าเราคนใบ้เป็นคนแบบว่า
มาอีกแล้วเว้ย
พี่มาลีพี่มาลีพี่มาลีโกไหมครับพี่ชาย
มันมาทางเดิมอีกแล้ววะน้อง
มาเดิม
ทางเดิมพี่ทางใหม่พี่
ใครกินไหมมีคนกินไหม
ต้องมีกินอยู่แล้วนะครับก็คือทุกคนจะต้องกินเนี่ย
อ่าช่วยกันตัดสิน
มันขึ้นไงครับพี่ตุ่นครับ
เฮ้ยดีดีดีมัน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 จะเจอจบยังไงนะ
มันร้องไห้แล้วเฮีย
พ่อมึงร้องนะ
กูไปแล้วกูกดกากบาทแล้ว
จริงแม่เดินไปข้างล่างแล้วแม่ก็ค่อยกระโดดขึ้นมาได้เลย
พี่ตานนำเลยปะ
มันจบยังไงนี่น้อง
นำเลยนำเลย
ก็ขึ้นมามาตรงนี้พี่มาตรงนี้พี่ชายมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้พี่
ตามแมวไปไหนแมว pro player น่ะ
โง่ดิ
ใช่ใช่ตามตาม
ตานำพี่ตาพี่ตานำเลยพี่ตานำเลย
เฮ้ยกูจะตกเลย
นำเลยนำเลยนำเลยพี่นำเลย
จริงนะจริงนะจริงนะ
มึงให้พี่กูนำดีจัด
ไปเลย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 
เฮียพี่เป็นผู้นำไอ้เฮียมึงให้พี่กูนำมาไอ้สัส
เป็นผู้พัน
มาพี่ชายเดี๋ยวแมวพาเดี๋ยวแมวพาไป
เออผู้นำต้องมีคนคอยตามไอ้เฮียเขาเดินตามหมาไม่กัด
ไข่เหี้ยตาเลยวะ
ไม่ใช่
ทำอะไรไม่เลย
เดินตามควายควายไม่กัด
มันจบยังไงนี่น้อง
หมาไม่กัดเว้ย
กูเดินข้างล่างแล้วก็แล้วไดโนเสาร์มันเดินหลงกันนะ มันจะจบยังไงเนี่ย
ว่าไม่รู้เหมือนกันหรอพี่
เหมือนกลัวมาทำไมอ่ะไอ้มันตามกูมันตามกูกลัว เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมพี่ตาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออพี่ตาเคยเล่นนะอันนี้อันนี้พี่ตาเคยเล่นนะพี่ตาไม่ไม่กลัวนะ
จริงนะจริงนะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันตามใครอ่ะ
ตามพี่แม่
แต่อีแม่มพ่อ
อะไรอย่าไปด่า
เตะแม่ง
อย่าไปด่าอีแม่มไอ้เหี้ย
ใครด่าไว้สัตว์
เออ
เออจริงนะ
อย่าไปด่าอีแม่มไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคุยดี
ตัวดีเลย
ไปไงตอนไหน
แม่งเลี้ยนจัดพี่
ตัว ไว้รับหลังพี่กูทุกตัวมึงไงไอ้เหี้ย
เออ
มึงก็เปล่า
ตอนหน้าเรียกพี่
กูไอ้เหี้ย แกก็รู้นะเหี้ยรับหลังว่าพวกแม่ม
ไปทางไหนต่อหรอ
ปีนเชือกปะวะ ปีนเชือกพี่ชาย
ไอพี่ตาพี่ตาผมเหนื่อยอ่ะไป
เฮ้ยพี่ตาแม่งแย่งกูทำเหี้ยอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวจะใครอยู่คนสุดท้ายผีหลอกเนาะ
อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ พี่พี่มาลีอยู่น้ำไหม
เหนื่อยหิวน้ำมาเยอะไปกินต้ม
ดูซ้ายดูซ้ายล่างดูซ้ายล่างด้วยพี่ชาย
หาต้มกินกับ
พ่อมึงดูพ่อมึงไงเหี้ย อ๋อเหมือนกันดูสายล่างไอ้สัตว์
มันโง่มันโง่มันต้องให้พวกกูสอน
เฮียขึ้นมาเฮียเฮีย
ควายแม่งควายชิบหายเหี้ย
ควายพ่อมึง
พี่ชายพี่ชาย
ใครใครรับหลังพี่กูวะเหี้ย
เออเฮียใครรับหลัง
พี่ชายอย่าไปอย่าไปสนใจคำด่าพี่ชาย
หน้าเล็กพี่นะมึง
รอพี่คนอ่ะ
ไปซ้ายนะไปซ้ายนะไปซ้ายนะอันนี้ไปซ้ายนะอย่าอย่าอย่าไปขวานะ
ให้ไปซ้ายไปซ้าย
ขวาร้ายซ้ายดีนะ
มึงให้พี่กูนำดิมึงมึงจูงพี่กู
นำดินำดิ
เฮียเฮีย
นำเลยพี่ชาย
เอ้ยไปหนึ่งเอ้ยไปหนึ่งปวดขาปวดขาปวดขา
ได้ได้ได้
กินต้มก่อนกินต้มก่อน
พี่พัก
กินต้มกินต้ม
เยี่ยแบบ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 
ไอ้เหี้ยเยี่ยวอย่างเหม็นน่ะไอ้เหี้ยกินน้ำเปล่ามึงไหมนี่
ไอ้ควายเหี้ยมึงก็ยังหลบอีกเลยมึงไงโง่
ก็พี่ตามมันโง่นะเว้ยไอ้เหี้ยมึงไม่เห็น
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
งานแล้วกู comeback
มาน้องมามามา
มาแล้วไปเลยไปเลย
เดินตามหมาไม่กัดเลย
พี่มาลีพี่มาลีนำได้ไหมครับ
มาแบบไหนอีกเนี่ย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดเว้ย
แบบวิธีขายหีให้กินแบบ
พิธีพ่อมึงไงแม่มึงอะ
ที่พ่อไงเนี่ยไปแม่งรับตามจัดเนาะ
มามีแม่แม่มาแม่แม่เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่อ่านออกไหมพี่ชายอ่านออกไหมนะพี่
เฮ้ย
เย็นแม่งแม่ง pro player จัดเย็น
พี่มาลีเป็นคน pro player อันนี้กูพูดจริงนะนี่เคยเล่นนะรู้ได้ไงรู้รู้ได้ไง
กูไม่รู้กูไปมั่ว
ไอ้เหี้ยไม่เก่งเลยนี่ป่ะเฮ้ย
ได้ไงวะ
โย่
กลับมาที่ถ้ำเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ย
เย็นแม่แล้วแม่งกลับที่เดิมเฉย
เฮ้ยไปไงนี่
ทางนี้ทางนี้
เฮียเฮียเฮียรู้จริงไหมเนี่ย
ไม่รู้
ตามหลังผู้ใหญ่ดีเหี้ยเดินตามหลังผู้ใหญ่
เฮ้ยเฮียรู้จริงแล้วเนี่ย
ใหญ่พ่อง
ผู้ใหญ่แม่มึงอะผู้ใหญ่พ่อมึงอะ
เฮียมาหลังดิ
ไอ้เหี้ยจะมาผู้ใหญ่อะไรเหี้ยทำฟอร์ม
เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวผู้ใหญ่
อะไรเฮีย
ผู้ใหญ่บ้านดิตรงนี้
ส่งนั่งเลยเฮีย
เฮียท้าพี่เดินกูอย่างกลางเนี่ยดูดิ
เฮียเฮียกินน้ำไม่ดี
ดูดีๆ
แต่ถ้าแต่ถ้าเดินรุ่นใหญ่จัดนะกูบอกให้
พี่ตาเปิด
เฮียหมดแล้ว
พี่ตาเปิด
ถ้าเดินถ้าเดินรุ่นใหญ่
ใครใครใครบอกรุ่นกากกูตบอ่ะ
เออ
สกิปพี่ชาย
สวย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 
พี่กูเดินอย่างกลางเลยเฮียผีไม่กระตกไอ้เฮีย
เฮียดื่มน้ำข้าวหน่อยเฮียดื่มน้ำข้าวหน่อย
คนเลี้ยงสามแล้วไงต่อ
พอพอพอพี่พอพี่พอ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 พี่พอ
เออเดี๋ยวยัน
เฮ้ยเดี๋ยวยันเดี๋ยวยันจะดื่มเยอะเดี๋ยวยันเฮีย
เดี๋ยวยันเดี๋ยวยันนะ
อย่ากินเยอะเฮียเดี๋ยวลุกไปเที่ยวบ่อย
ยันนะ
อะไรนะโอเคได้ยินค่ะหนูกำลังดีใจอยู่เพราะว่าแบบมัน
เฮ้ย
เขาไม่กลัวนะอันนี้เขาไม่กลัวนะพี่ไม่ดีเขาไม่กลัวนะ
จริงๆหนูอีกอะ
ไหนผีวะกูไม่เห็นผีเลยสักตัว
ก็เมื่อกี้ไงพี่ผีอ่ะไอ้ลืม
โอ้ยโอ้ย
ผีมาลีไงไม่เคยเห็นหรอ
ได้ค่ะถ้าพี่แบบจริงใจกับหนูนะแต่หนูก็เจ็บมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ
นั่นแหละก็เป็นเรื่องใคร
เฮ้ยตัวเฮียเลยอ่ะ
โดนมันด้วยหวังแค่อย่างเดียวแหละแต่พี่ไม่ไม่หวังอะไรหนู
แต่ตอนนี้แบบ
มึงไปหาแม่มึงนะ
แคบหมูแคบหมี่แคบหมี่ไหมดูหน่อย
ไอ้คนสุดท้ายลองผีน่ะตามมึงอยู่อ่ะ
มึงอะคนสุดท้าย
ใครวะ
มึงจะมาบอกคนอื่นคนสุดท้าย
กูวิ่งก่อน
เลี้ยงปู่ก็ได้นะเราเล่น
โดดก่อน
เกมก็ได้
แล้วข้างนอกล่ะคะ
ใครใครตกไปอ่ะดูดิ
เฮ้ย
ไม่ไม่เฮียก็ไปก่อนดิ
ใครตกลงไปมีสยองนะ
เฮ้ยนี่ดิตกลงไปขึ้นไม่ได้อ่ะ
กูขอเป็นคนถีบมึงตกแล้ว
ถ้าอีแหม่มตรงไปอ่ะ
ถามพ่อแม่พ่อมึงนะเพื่อนเล่นแม่มึงนะกูเตะเลยเฮีย
เออเตะแม่งสักทีดิพี่
จัดมันเลยจัดมันดีเฮีย
เออมึงนี่ลามปามนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียละใครมันยุดเดินวะกูตบแม่งเลยเฮียเอ้ย
หาเอาหนองฟ้าน่ะ
เออ
ก็ไม่ค่อยดีค่ะ
หนองฟานซิโก้เบอร์ดับบิวดิ
เขาก็ไม่ค่อยสนใจหนู
เอ็ดแม่หนองฟางคิดโก้บริกิวเหี้ย
มึงดูดิมึงอยู่ดิมึงอยู่ในนรกขุมไหนเนี่ย
คุมหลีคุมหลี
นรกคุมหลีอ่ะนรกนรกคุมหลีอ่ะ
มีความเราเยอะจังเลย
เป็นตัวอะไรโดนย่างวะ
ไอ้ตุ่นไอ้ตุ่น
พ่อมึงอ่ะเออเออ
ไม่ไงเฮียคาที่เห็นว่าเห็นว่าป่วยตาย
กดไงนี่น้อง
ก็กดสีเขียวดิเฮียกดอันบนอ่ะ
ใครแม่งโดนย่างวะ
ตัวอะไรโดนย่างอะเฮีย
ไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย
ใครใครตกลงไปย่างคือโง่โง่จัดนะโง่ควายจัดนะ
แม่มึงไงตกลงไปเมื่อกี้นี่ชาติที่แล้วเฮ้ยมึงหนีดิเฮีย
เอาเตาไอ้เหี้ย
เออโง่ไอ้ควาย
มันไม่ได้
เฮียกูหายแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ยเดินเดินผ่านแบบ Roblox ยังไม่ถูกเลยอุ้ยเหี้ยเข้ามานี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแบบเราบอกอะไรเขาเล่นเขาเล่นครั้งแรกไอ้เหี้ยอย่าไปว่าเขาดิ
พักกินเจนหน่อยเปล่าพักกินเจนหน่อยเปล่า
เช่นแม่มึงอะ
เขาบังด้วยเหรอเนี่ย
พักกินเจนพ่อมึงอะไอ้เหี้ย
ผสมเจนน่ะ
ไอ้ไดโนเสาร์ไปดิ มึงไปไหนเนี่ยไดโนเสาร์ เฮ้ยตกตกตก ไปทางไหนที่น้อง
นี่โดดขึ้นนี่เลยเฮีย
มึงจะขอหาแม่มึงในเหี้ย ไปไหนน้อง
ไปไปกินหมูกรอบพี่มาลีได้ไหมครับ
มันมันเฮ้ยกูถามก่อนนี้มันจะจบยังไงเนี่ย มันมันมันมีวันจบไหมถ้ามีวันจบกูจะออก
แบบพี่ก็เดินไปเรื่อยๆเด้อ
พี่ตาพี่
ไม่กูถามว่ามันมีวันจบไหมถามหาพ่อมึงเนี่ยเรียกเหี้ยอะไรเนี่ย
มันก็ต้องมีวันจบแล้วว่ะ
ผมอยากจะถามว่าพี่เมื่อไหร่พี่จะมีแบบหมูกรอบ อี พี สุดท้ายอะพี่
อยู่กับแม่มึงไง อี พี สุดท้าย
เอ้า ไอ้เจ้าผมถามพี่ดีเว้ย
ไม่พี่ถามว่ามีมันจบไหม
ผมไม่รู้พี่ผมก็มาตามพี่น่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นมันจบเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมวมันฟอร์มไม่รู้ทางไอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่แกล้งพวกมึงเล่นพี่แกล้งพวกมึงเล่น
แต่เฮียก็
แหมเฮีย
พี่เป็นไรเมื่อกี้พี่เป็นไร
ไม่พี่แกล้ง
แต่เลยนะพี่เอ้ย
พี่แกล้งพวกมึงเล่น
อ่า เข้าใจได้
แบบนี้ก็แมวนะเฮีย
แวะเติม
นี่แม่
เติม
เฮ้ยใครอีแม่วะ
แวะเติมบูฮาวายหน่อยไหมเฮีย
ไม่เอาอยากอยากกินพวกแฮปปี้อ่ะมีปะ คอลลาเจนอะไรเงี้ยพวกเคพวกหนม เออเพลงนี้เพราะอยู่นะ
ฝั่งนี้ขายสามร้อยเฮีย
ตายพี่เลยเนาะ
อยากกินลาบูบูอ่ะ มันจะกินพวกลาบูบูอ่ะมีลาบูบูปะ
มีเฮีย จี ที อาร์ ก็มีเฮีย มีหมดอ่ะ
ไอมาลีพูดไปเรื่อยไอ้เฮีย
อ่ะจริงนะผมพูดจริงนะผมอยากดู อี พี แบบสุดท้ายของหมูกรอบอ่ะพี่
อันนี้จบยัง
จบแล้ว
เว้ย
โอ้ยเฮียสนุกจัดเลย
เ
มาถึงเทือกเขาอีแมมแล้ว
พ่อมึงอะ ไปยังไงตอนนี้เนาะ โอ้ยเฮียกูกูเหลือเลย แม่งมีแต่เหลือนี่เหี้ย แต่พรุ่งนี้หาเล่นแบบอื่นดีกว่าไอ้เหี้ย แต่สนุกสนุกอยู่หาเล่นแบบอื่นพรุ่งนี้ แต่ผมก็ยังชอบ Minecraft อยู่ทีป่ะถ้าถามเลือกเล่นได้ผมก็ยังชอบ Minecraft ถ้าถาม Roblox กับ Minecraft อะผมยังชอบ ผมยังชอบ Minecraft อยู่ดี